โอ้ย ต้นบักหุ่ง เฮ็ดจังใดน้อจังสิหน่วยดกเนาะ คือหน่วยออเลาะแอแหละแท้เนาะ โอ้ เฮ็ดจังใดน้อครับพี่น้อง จังสิหน่วยดกงามกรอบอร่อย แซ่บนัว ปลูกไว้สามต้น พอได้ตำ ก็พอได้ตำอีหลีนะ มันออกส่ำนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ย มันหย่อลงหย่อลง น้อยลงน้อยลง ปลูกพอได้ตำอีหลี นี่ก็ไผ่อิหยัง ซางหมุนบ่ ซางหมุน ซางหมุน กำลังป่งหน่อขึ้นไป ดอกไม้ดอกตอก <coughs> อยู่ตามบ้านๆเฮาครับ เซล่ะครับ เซคือคนล่ะครับ คนก็เซ <laughs> เพราะว่าเมา ดอกไม้ไหว้พระ อยู่ตามภาษาบ้านเฮา สระน้ำ ฮกแน่จักหน่อยครับช่วงนี้ ครับผม